ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Yuanta Global Wealth นะครับ Insight ลืมชื่อนะครับแต่ว่าวันนี้ก็วันศุกร์แล้ว
<chuckles>
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีปัจจัยในประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ
อืม
หรือว่าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยจริงๆก็มีค่อนข้างเยอะแหละ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของในแง่อุตสาหกรรมมากกว่านะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ
ครับ
เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดเรื่องข่าวกันไปแล้ว อันนี้เราก็มีอุตสาหกรรมใหม่มาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ
อืม
ซึ่งรอบนี้เราคุยเรื่องอะไรกันดีครับคุณไบร์ท
ใช่ ครับจริงเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วผมว่าถ้าเกิดพูดชื่อมาเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่าในอุตสาหกรรมเนี้ยนะครับของประเทศประเทศหนึ่งที่มันดูมีหน้ามีตาในตลาดโลกมากขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ดูน่าสนใจนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในภาพรวมมันก่อนนะครับแล้วก็วันนี้จริงๆ ไม่รู้นักลงทุนจะฟังเราหรือเปล่านะพี่ปั๋นนะครับเพราะว่า
ครับ
ปัจจัยการเมืองในประเทศร้อนแรงเหลือเกินนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาหาปัจจัยนะคือจะบอกว่า
ครับผม
เรื่องในประเทศเนี่ยแม้ว่ามันจะมี ความไม่แน่นอนหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นเนาะนะครับแต่ว่าจะบอกว่ารายการของเราเนี่ยมันจะสามารถทำให้นักลงทุนอาจจะมีไอเดียแล้วกันในการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆได้มากขึ้นเนาะสำหรับคนที่อาจจะเบื่อแล้วนะครับว่าในประเทศมีปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับก็ผมว่าอันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดูน่าสนใจเหมือนกันสำหรับนักลงทุนที่หาทางเลือกอยู่ในการไปลงทุนในธีมอื่นๆในต่างประเทศ
อืม
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์มาก่อนอันนี้สไลด์ขึ้นหรือยังนะครับ
ครับผม ก็อุตสาหกรรมที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือตัวของ Biotech เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยมาได้ยินแล้วแหละแต่ว่าอาจจะพูดคร่าวๆให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับก็คือตัวของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโดยรวมเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น sub ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวก Data Tech ต่างๆหรือว่า FinTech หรือว่าอันนี้เป็น Biotech ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเป็นDNA หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในฝั่งของ Biotech ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่ารวมถึงพวกวัคซีนอย่าง mRNA ที่เราฉีดกันในช่วงโควิดเนี่ยก็อยู่ในตัวของ Biotech ด้วยนะครับซึ่ง Biotech เนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ดูแนวโน้มเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สัดส่วนตลาด global เนี่ยล่าสุดเท่าที่เราดึงตัวเลขมาจากปี 2023 เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในอเมริกานะครับแล้วก็มีทยอยมาเป็นยุโรปกับเอเชียแปซิฟิกอยู่บ้างครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาก็มีเทคโนโลยีที่มันเกิดใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับโดยเฉพาะในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ AI เนี่ยโตมาได้ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็คิดว่า AI มันก็น่าจะมาช่วยเสริมการเติบโตของ Biotech ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Biotech เนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับการทำแลบค่อนข้างเยอะถูกไหมครับคุณไบร์ทต้องหา
ครับ
การส่วน
อืม
ยาที่มันมีความเหมาะสมกันเพื่อผลิตยาตัวใหม่ขึ้นมา แต่ทีเนี้ยพอตัวของ
อืม
AI มันเกิดขึ้นมาครับมี generative AI เนี่ยเขาก็สามารถจำลองการผสมยาเนี่ยได้เร็วมากขึ้นเท่าที่ลองผม
อืม
ลองเช็คดูนะครับ ก็คือจากเดิมเนี่ยที่เขาอาจจะใช้เวลาในการพัฒนายาตัวหนึ่งสักประมาณ 4-5 ปีในการหา compound ที่มันเหมาะสมเนี่ย อาจจะลดเวลาเหลือแค่ประมาณสัก 12-18 เดือนเท่านั้นเองครับ เพราะว่าคนเนี่ยอาจจะต้องกินต้องนอนถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็น AI เนี่ยเขาสามารถ ทำงานได้ตลอดเวลาเลย 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะความเร็วมันก็เลยสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยในช่วงประมาณ 1 ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เลยกลายเป็นว่าเราเห็นพัฒนาการของอุตสาหกรรมยาที่ค่อนข้างเร็วกว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาลดความอ้วน
อืม
Eli Lilly Novo Nordisk นะครับ หรือว่าเป็นยาพวกรักษามะเร็ง หรือว่ายาอัลไซเมอร์ต่างๆเนี่ยดูมีการพัฒนาขึ้นมาเร็วเหมือนกัน ซึ่งการนำ AI เข้ามาใช้เนี่ยผมก็คิดว่ามีการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ผมดึงมาก็มีการเติบโตเนี่ยประมาณสัก 20% 19% ต่อปีนะครับ ไปจนถึงปี 2030 เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยคนที่มีโอกาสเติบโตได้ดี เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือจะเป็น Nvidia Microsoft Google แหละที่เราก็ได้พูดถึงกันไปตั้งแต่ธุรกิจคลาวด์กันแล้ว แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่เติบโตได้ดีอยู่นะครับ อย่างพวก network เลยพวกนี้พวก Data Center มันก็ต้องใช้เยอะเหมือนกัน ก็มีโอกาสเติบโตได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราอาจจะมาเจาะลึกกันในฝั่งของ AI ในอุตสาหกรรม Biotech อีกทีหนึ่งว่าส่วนไหนที่มันน่าสนใจ คือตอนนี้ที่มันโตได้เยอะสุดเนี่ยก็คือเรื่องของ drug discovery หรือการทำวิจัยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถามว่าตลาดมันเริ่มใหญ่แล้วไหมก็ต้องเรียกว่ามันก็เริ่มใหญ่แหละในฝั่งของ AI ในตลาด Biotech นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เติบโตเร็วเท่าส่วนอื่นแล้ว ถัดจากนี้เนี่ยผมก็คิดว่าการนำ AI เนี่ยเข้ามาใช้งานมันก็จะน่าจะมีการแพร่หลายมากขึ้น แล้วมันก็จะใช้ในส่วนต่างๆ มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ในลำดับสุดท้ายเลยที่ยังไม่ค่อยมีคนทำตอนนี้เนี่ยก็คือเอาแบบ AI เนี่ยมาใช้ในการปรับยาให้มันมีความ personalize กับคนเนี่ยมากขึ้น ก็คือจากเดิมเนี่ย อาจจะเป็นการที่หมอจำว่าโอเค คนไข้คนนี้ป่วยแบบนี้มาใช้ยาแบบนี้ละกัน แต่ว่าในระยะถัดไปเนี่ย AI ก็อาจจะมีการจับข้อมูลมากขึ้น แล้วเอามาประเมินว่าโอเค คนป่วยที่มีลักษณะแบบนี้น้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้มีโรคซับซ้อนต่างๆ นานาเนี่ยควรจะใช้ยาประเภทไหนมากที่สุด ก็อาจจะทำให้การรักษาต่างๆเนี่ยมีผลประสิทธิภาพที่สูงขึ้นได้ในอนาคตครับ
ครับ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาข่าวต่างๆก็มีการออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI เนี่ย NVIDIA ก็มีสตาร์ทอัพด้านนี้เหมือนกันแล้วก็มีการร่วมมือกับหลายๆฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็น Novo Nordisk เนี่ยก็ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มมีข่าวแล้วว่ามีการร่วมกันพัฒนานะครับรวมถึงว่า AstraZeneca อันนี้ก็มีการร่วมมือกับ Biotech จีนด้วยในการพัฒนายา
อืม
เพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าธุรกิจ Biotech หรือว่าธุรกิจยาในภาพรวมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาเติบโตได้เร็วอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมัน slow down มาสักพักนะครับ
ครับ หลังๆเริ่มเห็นชื่อจีนมากขึ้นนะพี่ปั่นนะครับคือถ้าย้อนกลับไปผมนึกภาพย้อนกลับไป5-10ปีที่แล้วเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งช่วงโควิดช่วงก่อนโควิดเนี่ยพวกวัคซีนเทคโนโลยียาอะไรต่างๆที่มันมาเนี่ยมันจะมาจากฝั่งตะวันตกเนาะมาจากยุโรปสหรัฐที่แบบดูจะมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มันดูมีความก้าวหน้ามากกว่าเนอะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นชื่อจีนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
ใช่
หลังๆเนี่ยเริ่มเห็นข่าวประมาณนี้มากขึ้นเนอะพี่ปั่นว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่ไปจับมือกับทางจีนนะครับหรือว่าไปซื้อ
ครับ
license จากทางจีนเนี่ยเยอะขึ้นมากๆนะครับ ก็เลยเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะมานำเสนออันวันนี้แล้วกันนะครับว่าไอ้
ครับ
Biotech ของจีนเนี่ยดูเป็นตลาดหนึ่งที่ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วดีลล่าสุดเลยนะถ้าใครตาม DR ของเราอยู่นะครับตัวของ Pfizer 19นะก็ไปซื้อสิทธิในการขายยารักษามะเร็งนะพี่ปั่นที่เราเคยมาเล่าตัว19ของเรากันไปนะครับตอนนั้นก็เล่าค่อนข้างละเอียด
ครับผม
นะครับผมว่าอยากให้ไปดูย้อนหลังเหมือนกันถ้าในเชิงรายละเอียดของหุ้นตัวของ Pfizer นะครับแต่จะบอกว่านั้นเนี่ยมันเป็นดีลที่เขาไปซื้อสิทธิการขายยาตัว ยารักษามะเร็งเนาะที่เขาไปพัฒนาร่วมกันกับบริษัท 3S Bio ในจีน นะครับอันนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มกลับมาสนใจกันครับว่าเอ๊ะจีนเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของ Biotech เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วเนาะมันดีจริงหรือเปล่านะครับหรือว่ามันทัดเทียมในระดับโลกได้มากขนาดไหนแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลักฐานอันนึงนะที่เราเริ่มเห็นขึ้นมาครับพี่ปั่นพอเห็นกราฟนี้แล้วตอนแรกก็เอ๊ะเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันมี
ครับ
sector ที่มันขึ้นได้ดีกว่า tech อีกนะครับก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้นะตั้งแต่ที่DeepSeek
ครับ
เข้ามาใช่ไหมทุกคนแบบโอ้โหบู DeepSeek กันมาก DeepSeek moment
อืม
นะครับแล้วมองว่าหุ้นกลุ่ม tech ใหญ่ๆในจีนเนี่ยใครก็ตามที่ทำพวก cloud ที่หันมาทำ AI เนี่ยก็คือแบบโอ้โหแรลลี่กันแรงมากๆนะครับแต่พอมาเจอสงครามปุ๊บหักหัวก็ลงไปหมดนะครับแล้วก็พวก tech ในห่างเสงเองเนี่ยฟื้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังฟื้นกลับไม่มายังไม่กลับมาจุดเดิมก่อนที่เขา peak ตัวของ DeepSeek กันเลย นะครับแต่ว่า
อืม
มี sector หนึ่งนะครับก็คือเนี่ยเส้นสีดำนะครับตัวของห่างเสง Biotech นะครับแซงหน้าขึ้นมาแล้วพี่ปั่นแล้วก็กลายเป็น
อา
1 sector ที่ให้ผลตอบแทนเรียกว่าแทบจะดีที่สุดใน ในตลาดเลยนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้เราหันมาสนใจแล้วแหละว่ากลุ่มตัวของ Biotech ในจีนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยเห็นกันเนาะว่า Biotech จีนมันมีบริษัทไหนบ้าง คือถ้าพูดชื่อมาคงแบบไม่ได้คุ้นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ
อืม ครับ
พูดบริษัท healthcare หรือบริษัทด้านยาในสหรัฐเนี่ยอันนี้จะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วเนาะเป็นระดับโลกนะครับ
อืม
แต่ว่าจีนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่เพราะว่า Market Cap เขายังเล็กมากนะครับเนี่ยผมเอา
อืม
ภาพมาให้ดูว่าเอาเป็นทั้งกลุ่มเลยนะทั้งกลุ่ม Healthcare เลยเนี่ยนะครับของจีนเทียบ Market Cap เราอยู่ที่สักประมาณ 4.8% เท่านั้นเองไม่ถึง 5% นะครับเทียบกับสหรัฐหรือว่ายุโรปที่
อา
Market Cap มันใหญ่มากแล้วก็คือเป็นบริษัทใหญ่มากระดับโลกแล้วนะครับเลยเป็นชื่อที่เราแบบคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ AstraZeneca Pfizer อะไรต่างๆนะครับ
ครับ เนี่ย
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าแม้ว่า Market Cap ตัวของอุตสาหกรรมหุ้น ที่ Biotech ในจีนเนี่ย Market Cap จะไม่ได้ใหญ่นะครับแต่จะบอกว่าตลาดเขาเริ่มมี
ครับ อืม
มูลค่าที่มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่ปันนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับจากทาง
อืม
Grand View Research เนาะ
ครับ
ตัวเลขล่าสุดที่เขาเก็บมาเนี่ยคือปี 2023 นะครับตลาด
อืม
Biotech ของจีนเนี่ยนะครับมูลค่าตลาดอยู่ที่สักราว 74,000 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วเขาคาดว่าจะโตสักประมาณปีละ 20% ก็ใกล้ๆเคียงกันเนอะของพี่ปั่นที่เอามาตอนแรกอันนี้คือเป็น
ครับ
global ใช่ไหมครับแต่ของจีนเนี่ยเกือบ
ครับผม
20% นะครับก็โตดีกว่านิดหน่อยด้วยแต่ว่า จะบอกว่าไอ้การเติบโตระดับนี้มันเทียบเคียงกับ tech เลยนะครับถ้าเราจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันเรื่อง cloud เรื่องอะไรพวกเนี้ยนะครับ cloud AI ต่างๆเนี่ยมันก็โตในระดับนี้
ครับ
นะครับซึ่งไอ้ Biotech ก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหนึ่งเหมือนกันที่ดูแล้วเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ เติบโตค่อนข้างเร็วนะครับที่เราคาดการณ์กันในระยะ
อืม
5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะเติบโตในระดับนี้ได้ต่อเนื่องนะครับซึ่ง สิ่งหนึ่งที่จะมาโฟกัสเนี่ยนะครับผมอยากให้ไปโฟกัสตัวของ Biotech ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เนาะพวกยาพวกวัคซีนต่างๆเพราะว่าจะบอกว่ามันมีมูลค่าตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะเมื่อเทียบกับ
ครับ อืม
Biotech รวมนะต้องบอกว่าผมเกริ่นย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันว่า Biotech เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ยามีแค่เกี่ยวกับการแพทย์อย่างเดียว นะครับ Biotech ถ้าพูดภาพรวมๆเนี่ยมันจะมีสีฟ้ามีสีอื่นด้วยครับพี่ปั่นมี Blue Biotech Blue Biotech ก็คือเกี่ยวกับพวกทรัพยากรทางน้ำใช่ไหมหรือว่าพวกสัตว์น้ำต่างๆหรือว่า
ครับ อืม อ๋อ
Green Biotech มันก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพืชพันธุ์นะครับเป็นเกี่ยวกับชีววิทยาต่างๆหรือว่าเป็น
อืม
White Biotech นะครับ White Biotech ก็คือเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมพวกสารเคมีต่างๆนะครับแต่ว่าที่จะโฟกัสที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ
อ๋อ
Red Biotech นะครับ Red Biotech คือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละแล้วก็น่าจะคุ้นชินที่สุดนะก็คืออุตสาหกรรมการแพทย์อุตสาหกรรมยาแล้วก็วัคซีน
อืม
นะครับเนี่ยอย่างของจีนเนี่ยเราจะเห็นว่า Biotech ทั้งตลาดเนี่ยมันประมาณ 74,000 ใช่ไหมแต่ว่าแค่
ครับ
Red Biotech เนี่ยมันก็ 30,000 กว่าแล้วคือเกือบ 50% แล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมยาของจีนนั่นแหละนะครับดูเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อัตราการเติบโตที่เขาคาดกันก็อยู่สักประมาณ
ครับ
15% นะครับในระยะ5-10 ปีข้างหน้านะครับก็เป็นการเติบโตที่ยังดูค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับสำหรับในฝั่งของRed Biotech นะครับหรือว่า Biotech ที่เกี่ยวกับยานะซึ่งถ้าถามว่า
อ๋อแล้วก็จริงๆ
ครับ
จริงๆ Red Biotech อันนี้มันเขาทำ research ในปี 2023 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ AI เนี่ยมันน่าจะยังไม่ได้เข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็นการประเมินในปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงกว่าระดับ
ใช่
15%เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันถูกไหมฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าตัวของบริษัทในจีนส่วนใหญ่น่าจะยังเป็นอยู่ในเชิงของฝั่งสตาร์ทอัพมากกว่าด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการเติบโตถ้าเทียบกับฝั่งอเมริกาที่เป็น
ใช่
ผู้เล่นรายใหญ่กันแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า ตลาดจีนก็ดูมี potential สูงเหมือนกันนะ
ใช่คือต้องบอกว่ายังเล็กมากจริงๆครับพี่ปั่นอย่างที่ภาพที่พี่ปั่นเอามาโชว์พอผมเห็นแบบภาพรวมทั้งโลกเนี่ยคือแบบจีนอยู่ตรงไหนนะครับคือแบบ
อืม
น้อยมากนะแต่ว่าไอ้การเติบโตในระดับเนี้ยมันเลยทำให้บริษัทใหญ่ๆนะเริ่มหันมาสนใจกันมากขึ้นเราเองก็สนใจเหมือนกันแล้วก็น่าจะเป็นธีมนึงนะที่
ใช่
เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับในการที่จะเข้าไปลงทุน ในตลาดจีนเนาะนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าใครมีพอร์ต global อยู่แล้วเนี่ยก็ดูน่าสนใจนะครับ
อืม
<laughs> หลังจากที่ตลาดในประเทศมันดูแบบเขาเรียกว่าไม่ค่อย perform เนาะพี่ปั่นใน
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาปีนี้ก็เหมือนกันนะครับผมว่านักลงทุนหลายท่านที่มีพอร์ต global หรือต่างๆเนี่ยผมว่าเข้าไปลงทุนง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวสินทรัพย์เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทีหลัง
อืม
นะครับ มาต่อที่อุตสาหกรรม Biotech จีนนะครับที่มันโตเร็วๆในระดับเนี้ยนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าภาครัฐของจีนนะครับเขามีการสนับสนุน อุตสาหกรรม Biotech มาตั้งแต่ก่อนปี 2000 แล้วนะพี่ปั่นตั้งแต่ปี 1999 เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีในช่วงแบบ
นะ ครับ
20 ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าจีนมันยังสู้ฝั่งของสหรัฐแล้วก็ยุโรปไม่ได้จริงๆนะครับแม้ว่าภาครัฐจะสนับสนุนมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
อืม
แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันมาช่วงสักไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองสักประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับที่ภาครัฐก็คือสนับสนุนมาเรื่อยๆแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับเวลาที่บริษัทพวกนี้อย่างที่พี่ปั่นเล่าไปช่วงต้นนะว่าในช่วงแรกที่จัดตั้งสตาร์ทอัพขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีรายได้เลยนะครับมันมีแต่ค่าใช้จ่ายเท่านั้นเลยใช่ไหมไปกับการลงทุน
ครับ
R&D ลงทุนเครื่องอุปกรณ์ต่างๆในการ
อืม
ผลิตยาหรือว่าทดลอง ใช่ไหมครับดังนั้นมันมีแต่รายจ่ายทั้งนั้นเลยมันไม่มีรายได้เข้ามานะครับดังนั้นก่อนหน้านี้เวลาที่จะ สตาร์ทอัพพวกนี้เวลาที่เขาจะหาเงินทุนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจาก ลงทุนกันเองนี่แหละเป็นภาคเอกชนที่ลงทุนกันเองนี่แหละนะครับก็คือสีส้มตรงนี้นะครับส่วนภาครัฐเองเนี่ยจะบอกว่ามีส่วนเยอะละกันนะครับแต่ว่าเงินที่ภาครัฐใส่เข้ามาตรงๆเนี่ยจะน้อยนะคือแบบเขาไม่ได้กล้าที่จะใส่แบบโยนเงินเข้ามาให้ตรงๆนะเพราะมันไม่ได้ generate รายได้กลับมาให้เขานะครับอย่าง government grant ก็คือ เงินอุดหนุนใช่ไหมครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือเนี่ยน้อยมากๆนะครับหรือว่าเป็น เงินกู้ที่ภาครัฐให้เนี่ยก็น้อยมากเหมือนกันร้อยกว่านะครับ แต่ว่าที่มันได้เยอะจริงๆเนี่ยก็คือที่ภาครัฐทำได้และทำง่ายที่สุดเนอะก็คือให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับอันนี้เป็นมูลค่าใหญ่เหมือนกันนะก็เลยเป็นอันนึงที่
อา
ภาครัฐสนับสนุนได้ละกันนะครับแต่ว่าไม่ได้สามารถใส่เงินเข้ามาตรงๆได้เยอะนะซึ่งอันนี้มันเป็นข้อจำกัดหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับบริษัทพวกนี้เนอะพี่ปั่นพอเวลา
อืม ครับ
funding ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วสมมุติว่าตอน R&D อ่ะมันบางทีมันใช้เวลา5ปี10ปีเลยนะกว่าที่จะได้ยาตัวนึงออกมาแล้วก็เอามาทดลองหรือว่า
อืม ใช่
ขายได้จริงๆเนี่ยมันใช้เวลานานมากแล้วก่อนหน้านี้มันมีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นพอเขา
อืม
funding ได้ ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วเขาหาแหล่งเงินทุนใหม่ไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีทางไปต่อเนาะคือไปต่อได้ยากแล้วไม่มีเงินทำต่อครับ
ใช่
จุดเปลี่ยนสำคัญมันเลยมาตรงนี้ครับก็คือช่วงสักประมาณ5ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวผมไม่แน่ใจผมเช็คปี2018
อืม
2018 ก็ประมาณ7ปีที่แล้วเนาะนะครับที่ทางภาครัฐของจีนเนี่ยนะครับมีการ
ครับ
เสนอร่างกฎหมายใหม่นะครับที่ชื่อว่า Chapter 18A ตัวนี้ นะครับไอ้
อืม
Chapter ตัวเนี้ยมันเป็นการอนุญาตให้พวกสตาร์ทอัพ Biotech เนี่ยสามารถ list เข้าตลาดหุ้นฮ่องกงได้
อา
โดยที่ เกณฑ์ที่จะ list เข้าเนี่ยคือมันต้องมีเกณฑ์เยอะนะเหมือนตลาดบ้านเราครับพี่ปันที่ต้องกำหนดว่าต้องมีกำไรกี่ปีติดต่อกันต้องมีรายได้เท่าไหร่ติดต่อกันใช่ไหมถึงจะ
ครับ
list ได้
อืม
ครับแต่เกณฑ์ตรงเนี้ย มันมาแล้วมันปลดล็อกตัวของBiotech เลยนะบริษัท Biotech เลยครับเพราะว่าเขาอนุญาตให้บริษัทด้าน
ครับ
Biotech ที่ยังไม่ทำกำไรเนี่ยสามารถ list เข้าตลาดหุ้นฮ่องกงได้
อืม
นะครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เป็นแหล่งเหมือนเป็นแหล่งเงินทุนใหม่เข้ามาเนอะแล้วเป็นแหล่งเงินทุนที่ค่อนข้างเยอะด้วยเวลาที่
ครับ
listed เข้าตลาดมานะครับมันเลยทำให้อุตสาหกรรมในจีนเนี่ยนะครับเริ่มมาดูดีจริงๆหลังๆที่เรามาเห็นกันเนี่ยก็คือ 5-6 ปีที่ผ่านมานะที่พอแบบจะเห็นภาพขึ้นมาในระดับ
ครับ
global scale ได้มากขึ้นนะครับ
ครับจริงๆมันก็สอดคล้องกับพวกวลีที่มันฮิตในช่วงนี้นะครับอย่างพวกเวลาที่เราดูซีรีส์อย่างเกี่ยวกับสตาร์ทอัพเนี่ยเราก็จะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะว่าถ้าสายป่านคุณยาวอ่ะ
อันนี้ อืม
มันคุณก็รอด
อืม
อันเนี้ย
ใช่
ได้เลยเพราะว่าการที่เขาสามารถ list เข้าไปโดยที่ยังไม่ทันทำกำไรได้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเงินสดแหล่งเงินทุนเขาเนี่ยมันมีพอแล้วก็เวลาการทำ
อืม
R&D เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินแหละ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เขาสามารถ
อืม
IPO ได้มันก็คือการต่ออายุบริษัทให้สามารถอยู่ไปรอดจนกว่าที่จะการพัฒนายาที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์และทำให้เขาอ่ะสามารถต่ออายุเวลาว่าสมมุติเงินสดจะหมดอายุภายในช่วง10ปีข้างหน้าแต่ว่าเขาพัฒนายาเสร็จในปีที่9อย่างเงี้ยสมมุติมันก็ทำให้บริษัทเขาเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้
อืม
นะครับ
ครับ อืม นะก็เลยเป็นแบบโอ้โหอันนี้คือถ้าเราลองไป search ดูนะ chapter นี้คือแบบเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย นะครับ
อืม
แล้วก็เหมือน หลายๆอันเนอะที่เราเห็นตัวเลขกันนะครับพี่ปั่นว่ามันเริ่มพิสูจเนอะว่าการเขาเรียกว่าสิทธิบัตรด้านยาด้านอะไรต่างๆเนี่ยของจีนเองเนี่ยไปสู่ระดับโลกมากขึ้นนะครับมีบริษัทจากต่างชาติที่เข้ามาซื้อสิทธิบัตรจากในสตาร์ทอัพหรือบริษัทในจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะที่ผ่านมาเขาพิสูจมาแล้วว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้มันยังเล็กอยู่แต่ว่าพอได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมาเรื่อยๆจนพิสูจว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันเริ่มดีมันดีจริงๆนะครับแล้วก็ดีบางอันเนี่ยดีกว่าในฝั่งของสหรัฐแล้วก็ยุโรปด้วยซ้ำเนอะคือถ้าเราไปดูมันจะมีตัวเลขที่แบบ
อืม
การตีพิมพ์งานวิจัยเกี่ยวกับการแพทย์พวกเนี้ยนะครับในจีนก็คือแซงไปแล้วเนอะพี่ปั่นจากก่อนหน้านี้ที่แบบ
ครับ อา
งานวิจัยพวกนี้ก็คือต้องยุโรปต้องสหรัฐเนอะที่ตีพิมพ์กันเยอะๆนะครับแต่ต้องบอกว่า
ครับ อืม
ทรัพยากรบุคคลหรือว่า <coughs> ประชากรจีนเนี่ยที่เก่งๆในด้านการแพทย์เนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีค่อนข้าง
อืม
skill สูงอะนะครับซึ่งพอได้รับการสนับสนุนมาจนมีหน้ามีตาระดับโลกแล้วผมว่ามันเลยเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่
ครับ
การเติบโตดูมีน่าสนใจมากขึ้นเนอะแล้วก็มันยังอยู่ในเรียกได้ว่ายังอยู่ค่อนข้างเล็กอะนะครับเมื่อเทียบกับระดับโลกเนี่ยสมมติว่าผมเอาภาพนี้กลับมาให้ดูอีกทีนึงนะครับคือความสำคัญของ
อืม ครับ
healthcare เนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนอะว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับแบบยิ่งอนาคตเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับความต้องการด้าน healthcare มันต้องสูงขึ้นเนอะแล้วยิ่งในจีนเองเนี่ย
อืม
ก็ผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นนะดังนั้นมูลค่าตลาดในกลุ่ม
ครับ
healthcare เองเนี่ยอย่างน้อยๆมันควรจะเทียบเท่ากับประเทศที่มันพัฒนาแล้วหรือเปล่า นะครับ
อืม
อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่น่าคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าความสำคัญมันมีความสำคัญมากในระดับประเทศเนี่ย มูลค่าของบริษัทหรือว่ารายได้ของบริษัทเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ควรจะขึ้นมาระดับเดียวกับประเทศอื่นๆที่เขามีการพัฒนาด้านนี้นะพี่ปันนะครับงั้นก็
อืม
ดูเป็น sector หนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับในฝั่งของจีน
ครับ แล้วก็แล้วก็จริงๆ
นะครับ
ถ้าลองคิดดูเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างสอดคล้องกับพัฒนาการของประเทศจีนโดยรวมนะครับเพราะว่าถ้าเราลองคิดดูหรือว่าย้อนกลับไปในปี
อืม
2008 ที่เศรษฐกิจจีนมันเพิ่งเริ่มบูมขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆเนี่ย เศรษฐกิจสมมติจีนบูมตอนประมาณสักปี 2008 ถึง 2010 ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
พอบูมเสร็จขึ้นมาปุ๊บคนเริ่มมีเงินคนเนี่ยก็จะเริ่มส่งลูกเนี่ยไปเรียนในต่างประเทศแล้ว เรียนปริญญาตรี
อืม
let's say ประมาณสัก4 ปีถึง5ปีกลับมาพัฒนาต่อ แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก10ปีในการพัฒนาธุรกิจหรือว่า Biotech หรือเทคโนโลยีต่างๆในประเทศเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณช่วงนี้ครับประมาณปี 2025 เนี่ยพอดีเลย มันก็กลายเป็นว่าเป็น
อืม
gap ที่กำลัง make sense ว่า สิ่งที่จีนเขาพยายามพัฒนาส่งคนไปเรียนความรู้ต่างๆที่เขาพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเริ่มใช้งานได้ในปี 2025 ด้วย เพราะฉะนั้นน่ะพอภาพมันเป็นแบบนี้มันก็เลยเหมือนว่าจีนเนี่ยมันดูถึงในจุดที่เขากำลังจะเริ่ม take off แล้ว ว่าโอเคสิ่งที่เขาลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างจีนในช่วงที่ผ่านมาคือคนเกิดน้อยเนอะอย่างที่คุณไบร์ทพูดเมื่อกี้นี้ว่าคนแก่เขาเริ่มเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางการจีนเขามีการคุมเรื่องของประชากรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม ใช่ ครับ
อุตสาหกรรม Biotech โดยเฉพาะ Red Biotech เนี่ยเริ่มเป็นที่ ต้องการมากขึ้น เพราะว่าเขาก็ต้องการให้คนเขาอยู่ไปนานๆแหละเพื่อให้ทำเงินเข้าสู่ประเทศได้มากขึ้นด้วย
อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับในจีน
อืม ใช่แล้วเนี่ย ผมย้อนกลับมารูปนี้อีกทีหนึ่งคือตอนเนี้ยเขาเล็กมากนะแล้วคือถ้าสมมุติว่าขึ้นมาสัก1%หรือ2%หรือ3แค่3%เนี่ยคือมันเทียบกับการเติบโตของเขาอีกเยอะมากเลยนะพี่ปันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอุตสาหกรรม
ครับ
Biotech ในจีนเนี่ยยังเขาเรียกว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วเป็นช่วงเริ่มต้นที่ดูมีภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับว่าจะขึ้นมาเป็นสเกลในระดับโลกนะครับเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมา
อืม
ครองตลาดนะจะต้องมีสัดส่วนเยอะนะแต่ขึ้นมา 2-3% เนี่ยคือมันเป็นการเติบโตที่เยอะมากแล้วสำหรับหุ้นในอุตสาหกรรมนี้เนาะนะครับ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วรูปเนี้ยถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าปี
ทีนี้ย้อนกลับมา ครับ
2023 มันผมไม่ได้เอามาแต่ว่า
อืม
ในอดีตประมาณสักปี 2016 หรืออะไรประมาณเนี้ยจริงๆสัดส่วน Market Share ของอเมริกาเกือบๆ 50% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ แต่เนี้ยพอมันเวลามันผ่านมาเราเห็นแล้วว่ายุโรปเขาเริ่มพัฒนาตามมาเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ อืม
step ถัดไปเนี่ยเราก็อาจจะคาดหวังจากจีนได้เหมือนกันว่าโอเคเขาก็คงกิน
อืม
Market Share กลับมาบ้างแหละเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในส่วนของเอเชียแปซิฟิกเนี่ย 19% มันก็คงมีจีนฝังอยู่ในนั้นบ้างแต่ว่า
อืม อา
ภาพในระยะถัดไปเนี่ยก็คิดว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยมันก็ควรจะต้องกลับขึ้นมาในระดับที่เกิน
อา
20% ไหมสำหรับจีนคนเดียว
อืม นะทีนี้มา ลงทุนกันบ้างนะครับจริงๆถ้าไปลงทุนตรงๆพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับด้านการแพทย์หรือ
ครับผม
Biotech ในจีนเนี่ยนะครับเนี่ยดูชื่อนี่ก็ไม่คุ้นเท่าไหร่นะพี่ปันนะครับ
ใช่
อย่างที่เล่าไปว่าแบบเขายังไม่ได้แบบมีหน้ามีตาระดับโลกนะแต่ว่าการเติบโตเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับแล้วถ้ามีสมมุติมีพอร์ต global อยู่แล้วนะครับจะไปลงทุนเนี่ยก็ผ่าน ETF ได้นะผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะมันก็กระจายได้นะเราไม่ต้องไปกระจุกว่าจะต้องเป็นบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับเพราะหลายๆบริษัทอย่างที่เล่าไปว่า
ครับ
listed เข้ามาเนี่ยยังทำกำไรไม่ได้เลยนะครับดังนั้นการที่ไปซื้อ
อืม
ETF ที่มัน กระจายหลายๆบริษัทอยู่แล้วก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ผมไปเจอมานี่เป็นของ
ครับ
Global X เนาะ เป็น China Biotech เลยนะก็คือแบบไปเน้นตัวของ
ครับ
Biotech เลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นTop Holding ที่เขาถืออยู่
อืม
นะครับ ก็
เพราะว่าจริงๆถ้าจะไปลงทุนเป็นรายบริษัทมันก็น่าจะหาข้อมูลได้ค่อนข้างยากแหละแล้วก็
ลองไปเลือกดู <chuckles> ใช่
คือเราอาจจะศึกษาแค่เราศึกษาตัวของธุรกิจ Biotech จริงๆแล้วแบบแค่อุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ดูยากแล้วเพราะว่ามีแต่ชื่อยาชื่อโรคต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วทุกอย่างเป็นภาษาที่อาจจะต้องใช้ทำความเข้าใจสักระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าจะเป็นฝั่งจีนที่เป็น
อืม อืม
Biotech เลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของภาษาเนี่ยสำคัญเหมือนกันแล้วก็
อืม
น่าจะต้องใช้เวลาศึกษาเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะรีบลงทุนหรือว่าอาจจะยังแบบไม่ได้เน้น มากขนาดนั้นเนี่ยเราก็เน้นเป็นแบสเกตไปอย่างที่คุณใบแนะนำผมว่าก็น่าจะ work กว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาพัฒนาในฝั่งของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแบบนี้มันก็จะมีทั้ง hit or miss แหละก็คือมีทั้งตัวที่ทำสำเร็จกับตัวที่ทำไม่สำเร็จเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลงทุนในแบสเกตผมว่ามันก็
ครับ
safe กว่า เพราะว่าอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อาจจะเห็นข่าวแล้วว่าอย่าง
อืม
Novo Nordisk เองเนี่ยเวลาพัฒนายามันก็จะมี combination ที่มันไม่ work เหมือนกันในบางครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณมี การที่ว่าคุณมีเทคโนโลยีในมือมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่มันจะถูกหวยอ่ะมันก็เยอะขึ้นเท่านั้น เรียกว่าอย่างนี้ละกัน
อืม ครับ อ่ะทีนี้ถ้าง่ายกว่านั้นหน่อยเนี่ยสมมุติว่าอยากจะลงทุนผ่านบ้านเรานะผมเมื่อวานผมก็นั่งนึกนะพี่ปั่นว่า
ครับ
DR ตัวไหนดีนะครับจริงๆก็ที่เห็นชัดๆก็มีอยู่ตัวเดียวที่เราเล่ากันไปแล้วเนอะนะครับก็คือ
อืม ครับ
ตัวของ Pfizer นี่แหละนะครับอันนี้เป็นเคสหนึ่งนะครับที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าขนาดว่าบริษัทชื่อดังๆเนี่ย
อืม
Pfizer ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับยังไปจับกับบริษัทที่ตอนแรกไม่รู้จักชื่อเลยนะ
ครับ
3S Bio นี่บริษัทอะไรไม่มีใครรู้จักนะครับคือเราเองก็ไม่รู้จักนะแต่ว่าเนี่ยไปจับมือไปซื้อ license จากเขาด้วยซ้ำนะครับดังนั้นอันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่สะท้อนเหมือนกันนะครับถ้าจะลงทุนง่ายๆผ่านตลาดหุ้นไทยมันก็คงเป็นทางอ้อมนะพี่ป่านก็ผ่านไฟเซอร์19ของเรานี่แหละนะครับส่วนตัวอื่นๆผมนึกอยู่ว่ามีตัวไหนอีกไหมพี่ป่านหรือว่ายาอื่นๆเนี่ย
อืม ครับ อืม
น่าจะพอมีโอกาสไหม Eli Lilly หรือ
ผมว่าก็เป็นไปได้นะครับอย่าง DR พวกโอเค
โนโว
Eli Lilly Novo Nordisk เนาะ Sanofi เนี่ยผมว่าทั้งหมดเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาลงทุนในจีนทั้งหมดแหละแต่ว่าถามว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความต้องการในลงทุนในเป็นยาด้านไหนเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างสมมติถ้าเป็น
อืม ใช่ อืม
Eli Lilly เนี่ยเขาอาจจะชอบเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับยาฝั่งลดความอ้วนยาคอเลสเตอรอลที่มันเป็น
อืม
ฐานลูกค้าที่ใกล้เคียงกับที่เขามีอยู่แล้วมากกว่าแต่อย่างไฟเซอร์หรือว่า Sanofi เนี่ยฐานลูกค้าเขาค่อนข้างใหญ่เขาอาจจะโอเค
อืม
ลงทุนใน biotech ไหนก็ได้แหละแล้วเดี๋ยวเขาค่อยไปคิดอีกทีหนึ่งว่าโอเคเขาเอา biotech ตัวเนี้ยไปต่อยอดตรงไหนได้บ้าง
อืม Sanofi ก็เป็นอันหนึ่งที่ดูน่าสนใจเนาะพี่ปั่นเพราะว่า
ครับ
เขาเป็นยาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นยาภูมิแพ้ใช่ไหมที่แบบใช้หลายๆด้านเนาะนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ลองเลือกสรรกันดูนะครับแล้วก็ข้อมูลที่หยิบมานำเสนอน่าจะประมาณนี้เนาะพี่ปั่นวันนี้
ใช่
นะครับน่าจะครบถ้วนแล้วก็เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่ฝากไว้แล้วกันนะครับอยากให้ติดตามนะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็ถ้ามีหัวข้อไหนนะครับเหมือนเดิมเลยอยากให้เราหยิบมานำเสนอแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยว
อืม
เราหยิบยกมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับก็จะไปพยายามหาข้อมูลเชิงลึกแบบนี้มาให้แหละนะครับตอนแรกก็
ครับ
หายากเหมือนกันนะพี่ป่านแต่หาไปหามาสนุกนะครับไปเจอ chapter 18A ของจีนแล้วก็อ่านไปมาก็สนุกนะครับก็
ใช่
เราไปหาข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับมานำเสนอให้กับนักลงทุนได้อยู่แล้วนะครับก็เพียงแค่คอมเมนต์เข้ามานะอยากรู้เรื่องอะไรเชิงลึกนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่
ครับผม
สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับวันศุกร์
ครับ
6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องเห็นเทรนด์ก่อนชาวบ้าน ง่ายๆ ลงซื้อขึ้นขาย
แนวโน้มตลาดวันนี้
แล้วก็ดูที่ volume ประกอบถ้า volume มันเข้าอะ
แกว่งตัว sideway อยู่ในกรอบแคบๆ
เมื่อลงทุนไม่ง่ายอย่างที่คิด ลงทุนกับเรา
หยวนต้า
หยวนต้า วีโนเอเชียมีเครือข่ายครอบคลุมทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รับข่าวสารและเข้าถึงโอกาสได้ก่อนใคร เลือกลงทุนในผลิตภัณฑ์จากทั่วโลก มั่นใจด้วยบทวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญ การันตีด้วยรางวัลจาก SET Award 3 ปีซ้อน ตอบโจทย์ทุกเป้าหมายการลงทุนในทุกช่วงชีวิต
สนใจไหมพี่
หยวนต้า วีโนเอเชีย